สวัสดีครับแฟน YouTube ครับ วันนี้ ทีมงานดอนเศรษฐี พามากราบไหว้ศาล ปู่ย่า ปู่ศรีสุโธ ศาลเก่านะครับ ครับนี่คือ ศาล ปู่ย่านะครับ ศาลปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานะครับ นี่ครับนั่นคือเกาะ พญานาคนะครับที่เห็นนะครับ ที่เรามานี่คือ ศาลเก่านะครับ ศาลเก่า ศาลปู่ย่าเก่านะครับ ขออนุญาตนำมาเฉพาะศาลปู่ย่าเก่านะครับเนื่องจาก ศาลตรงโน้นนะครับ คนเยอะมากครับวันนี้วันที่30 สิงหาคม 63 ครับ ตรงกับวันอาทิตย์ครับ ก็เลยขออนุญาตมา เฉพาะที่ ศาลเก่านะครับนี่ครับ มีประชาชนทยอยมาเรื่อยๆเหมือนกันครับ ครับ ศาลพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานะครับ เป็นศาลเก่านะครับ นี่ครับทางเข้านะครับ ทางเข้า ก็จะเป็นน้ำตลอดทางนะครับนี่ครับ ตรงที่เรามาเรียกว่าศาลเก่านะครับศาลเก่า ริมเกาะ เราจะไปดูกันครับว่า ตัวเลขที่ เขาว่ายังไงนะครับตัวเลข ปู่ศรีสุโธงวดนี้1 กันยายนเนี่ยให้ตัวอะไรครับเราไปดูกันครับไปถาม เป็นไง ตัวเลขเพิ่นว่างอะไรทั้งงวดเนี่ย
โอ้ยยังล่ะครับ
หาเอารถตี ตัวเลขก็ดวงใครดวงมันครับ เดี๋ยวไปดู
จักเลือกเอาซะแต่ตอนนี้ก็มาก64อยู่
64
อันนี้ของศาลเก่าของบ่มีแล้ว
ตัวอะไรล่ะ
นี่เด้
โอ้นี่ว่ะ ขออย่าไทยเด้อ
จ้ะ เมื่อคืนก็มาบอกอีกเลย
1 กันยายน 63
เมื่อคืนมาบอก495
มี4มี872 1059
อืม เลขเจ้าเบิดเลย
โอ้ นี่ครับพี่น้อง ดูเองครับพี่น้อง
ก็เมื่อวานซื้อน้อยให้เขาถูกสองรอบเลยนะ5995ฝันเมื่อก่อนฝันว่าละว่าได้49 59นี่ละละว่านะเขาก็เลยเลือกเอา59นะ
ครับผม ครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สำหรับ ตัวเลข 1 กันยายนก็ดูกันไปแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ